ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมก็นี่ครับงวดนี้ก็ ถูกนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อไก่มาเลี้ยงนะครับก็ต้มเสร็จเลี้ยงเสร็จนะครับ จะเห็นตัวเลขชัดๆเลยครับงวดนี้ ไม่รู้ว่าไก่จะให้เลขไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับ เห็นเลขไหมครับผม นี่นะครับ นี่ ท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไรครับ นี่ครับไหว้ นี่นะครับ ไหว้เสร็จก็ให้เห็นเลขต่อเลยนะครับผมนี่ นี่ครับท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขอะไร ผมว่า9นะ ไม่9ก็6อะครับนี่ อยู่ที่คอเลยครับ จะตียังไง6ก็ได้นะครับ9ก็ได้6ไก่ก็9นะครับ ไก่2ตัวนะครับก็จะเป็น9229นี่นะครับ ตัวเลขเห็นตัวเดียวนะครับ ไก่ก็กอนะครับกอก็9นี่ ถ้าตีลังกาก็จะเป็น6ก็ได้นะครับ นี่เพิ่งไหว้ศาลเสร็จนะครับผม ไหว้เสร็จแล้วก็ลาออกมานะครับแล้วก็มาเห็นตัวเลขนะครับผม อันนี้จะเป็นงวดของวันที่1 เมษายนนะครับ อันนี้จะเป็นงวดที่1 เมษายนนะครับได้เลขเด็ดมาแล้ว ไก่ให้โชคนะผมว่าจะให้หรือไม่ให้ก็เป็นแนวทางนะครับ อันนี้ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับผมให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้สักใบสองใบนะครับ เป็นแนวทางนะครับเอาแนวทางมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับผม เข้าไม่เข้าก็ไม่รู้นะครับผมก็นี่เป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ก็เห็น9ตัวเดียวนะครับก็ท่านผู้ชมก็ลองไป จับเอาดูนะครับผมว่าจะเป็นอะไรไก่ก็9แล้วก็มาเห็น9จะเป็น962หรือ992หรือเปล่าไก่ก็9แล้วตัวเลขก็9ไก่2ตัวนะครับนี่ ครับผมก็ งวดวันที่1 เมษายนนี้ก็ขอให้หมานๆเฮงๆกันทุกคนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้า ฝากกดติดตามช่องโอสายลุยด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาก่อนครับผม สวัสดีครับ